สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ International Monetary Fund นะครับ โดยกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จากการประชุม United Nations Monetary and Financial Conference นะครับ หรือที่รู้จักกันในนาม Bretton Woods Conference นะครับ โดยมีสำนักงานใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา และมีฐานะเป็นองค์การชำนาญพิเศษของสหประชาชาตินะครับ ข้อตกลงว่าด้วยกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับกำหนดให้กองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยทำหน้าที่สนับสนุนและให้ความร่วมมือทางการเงินระหว่างประเทศนะครับ และสนับสนุนทางการค้าระหว่างประเทศให้ขยายตัวอย่างสมดุลนะครับ และเสริมสร้างเสถียรภาพอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนะครับแถมยังจัดตั้งระบบการชำระเงินระหว่างประเทศด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ยังให้การสนับสนุนแก่ประเทศสมาชิกที่ประสบปัญหาด้านดุลการชำระเงินนะครับ
มาต่อกันที่บทบาทหน้าที่หลักของกองทุนการเงินระหว่างประเทศเลยนะครับ โดยกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยจะมีหน้าที่คอยสอดส่องดูแลระบบเศรษฐกิจครับผม และก็ยังให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน และความช่วยเหลือทางด้านวิชาการแก่ประเทศสมาชิก เพื่อให้การเงินระหว่างประเทศเนี่ยมีความเสถียรภาพมากขึ้นครับผม การสอดส่องดูแลระบบเศรษฐกิจนะครับ โดยกองทุนจะติดตาม ภาวะทางเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกอย่างใกล้ชิด โดยจะมีการจัดประชุมเป็นประจำทุกปี กองทุนเนี่ยจะคอยประเมินสภาวะและความเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกนะครับ เพื่อหานโยบายแนวทางในการแก้ไขอย่างเป็นระบบครับผม ความช่วยเหลือทางการเงินนะครับ โดยกองทุนจะให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ประเทศสมาชิกที่ประสบปัญหาดุลการชำระเงิน เพื่อช่วยฟื้นฟูเสถียรภาพ และความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของผ่านโครงการเงินกู้ประเภทต่างๆนะครับผม ซึ่งประเทศที่ขอความช่วยเหลือ จะต้องดำเนินตามนโยบายหรือมาตรการต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาดุลการชำระเงิน ตามที่กำหนดไว้ในจดหมายแสดงเจตจำนงครับผม ความช่วยเหลือทางวิชาการ คือมีไว้เพื่อส่งเสริมศักยภาพทางการเงินของประเทศสมาชิก เพื่อกำหนดและดำเนินนโยบายสี่ด้านหลักได้แก่ หนึ่ง นโยบายการเงิน และนโยบายสถาบันการเงิน สอง นโยบายการคลังและการบริหารหนี้สาธารณะ สาม สถิติข้อมูล สี่ กฎหมายทางเศรษฐกิจการเงินครับผม นอกจากนี้นะครับ กองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยยังได้จัดการฝึกอบรม และการสัมมนาแก่ประเทศสมาชิก โดยจัดอยู่ที่สถาบันการเงินของกองทุน ณ กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา และในภูมิภาคต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งในไทยของเราเนี่ย มี ไอ เอ็ม เอฟ Capacity Development Office in Thailand หรือ ซี ดี โอ ที ตั้งอยู่ที่ธปทด้วยนะครับ
โครงสร้างองค์กรนะครับ โดยผู้ว่าการกองทุนการเงินมาจากผู้ว่าของแต่ละประเทศสมาชิก โดย จะมีการประชุมกันปีละครั้ง เป็นการประชุมระหว่าง กองทุนการเงินและธนาคารโลก เพื่อหารือและตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายต่างๆ เกี่ยวกับการเงินโลกครับ นอกจากนี้ยังมี International Monetary and Financial Committee ครับหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ซี ซึ่งจะมีหน้าที่ในการเป็นหน่วยที่ปรึกษาของผู้ว่าการนะครับ โดยจะมีสมาชิกประกอบด้วย ยี่สิบสี่ ท่านตามองค์ประกอบ คณะบริหารกองทุนนะครับ โดยหน้าที่ของพวกเขาก็คือการ หาหัวข้อและประเด็นเกี่ยวกับ นโยบายต่างๆ เพื่อมาให้ ผู้ว่าตัดสินใจครับ สมาชิกภาพนะครับ ปัจจุบันมีจำนวนประเทศสมาชิกอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศครับ โดยประเทศสมาชิกล่าสุดได้แก่อันโดรานะครับ ซึ่งเข้ามาในฐานะสมาชิกกองทุนการเงิน โดยที่ประเทศที่จะเข้ามาในสมาชิกกองทุนการเงินได้นั้น จะต้องเป็นประเทศสมาชิกของสหประชาชาติเสียก่อน ลำดับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของโควต้า โดยที่โควต้านั้นได้มาจากประเทศที่เป็นสมาชิกของ กองทุนการเงินนั้น ได้รับผลปันแบ่ง ในสกุลของพิเศษถอนเงินหรือ เอส ดี อาร์ โดยที่จะได้ตามขนาดและความสำคัญของเศรษฐกิจนั้นๆ เปรียบเทียบกับเศรษฐกิจโลก โดยจะมีการทบทวนโควต้าในทุกๆ ห้า ปี เพื่อให้สอดคล้องกับฐานะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
ความสำคัญของประเทศไทย สมาชิก ประเทศไทยเป็นสมาชิกลำดับที่ สี่สิบสี่ ของกองทุน โดยมีธนาคารประเทศไทยเป็นตัวแทนของประเทศไทย ปัจจุบันประเทศไทยมีจำนวนโควต้าทั้งหมด สามหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนเสียง หรือคิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหกเจ็ด ของจำนวนเสียงทั้งหมด การสอดส่องดูแลเศรษฐกิจ ประเทศไทยจะประเมินภาวะเศรษฐกิจทางการเงิน เป็นประจำทุกปี ภายใต้พันธะข้อที่ สี่ ของข้อตกลงทางการเงิน ว่าด้วยเรื่องกองทุนการเงิน ความช่วยเหลือทางการเงิน ประเทศไทยเคยได้รับความช่วยเหลือทางการเงิน จากกองทุนการเงิน โดยโครงการสแตนบายเป็นจำนวนทั้งหมด ห้า ครั้ง โดยจำนวนเงินทั้งหมดคือ สี่พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เอส ดี อาร์ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ